อันนี้เป๋นพยางค์สำหรับปลูกกระเทียมเจ้า จะมีลักษณะฮูแบบนี้เลยเจ้านี่นะ บ่ฮู้ว่าบ้านเฮามีขายก่อนะ มีคนถามมาหลายเนาะเนี่ย จะเป๋นลักษณะแบบนี้เลยเจ้า ความกว้างประมาณวาสุพรรณเนี่ย ปลูกแล้วไปแป๋งแล้วยังหำน้อยนึ่งจะคุ้มไปหำกึ่งแป๋ง
วันก่อนตี้สุพรรณปลูกไปนะเจ้า มันยังมีกระเทียมเหลืออยู่ตี้สมุนิมเปิ้นแกะไว้นะเจ้า เดี๋ยวสุพรรณคุมแป๋งนี้แล้ว สุพรรณจะขึ้นไปเอามาปลูกนะเจ้า อันนี้ก็จะทีแรกว่าจะไว้ปลูกหอมหัวใหญ่นะเจ้า ก็ดีเหมือนกั๋นเจ้า เพราะว่าปลูกกระเทียมนักๆ นะเจ้า หอมหัวใหญ่ปลูกหลายมันจะไปใค่กิ๋นเจ้า แล้วก็ปลูกจ๊ากว่ากระเทียมเนี่ยนะ สุพรรณว่า โอ้ ดีไรนะ สุพรรณจะคลุมผ้าแล้วปลูกไปเหียกึ่งนึ่งเจ้า เพราะว่ากระเทียมนี่ปลูกแค่ก๋ำปักก๋ำปักก็แล้วละเจ้า แต่หอมหัวใหญ่นี่ต้องใจ๊เหล็กบกแล้วก็เอาเสียบลงไปนะเจ้า เดี๋ยวแหมน้อยปู้นละเจ้า พันจะปลูกหอมหัวใหญ่หื้อผ่อแหมกำเนาะ วันนี้ก็มาชมก๋านปลูกกระเทียมของสุพรรณก่อนเจ้า ถ้าจะหื้อดีหื้อยกแป๋งขึ้นเหียก่อนเน่อเจ้า ก่อนจะคลุมผ้านะเจ้า เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันจะได้บ่ท่วมหอมของเฮาเนาะเจ้า เยียะหื้อหอมบ่เน่านะเจ้า ลักษณะฮูพยางค์ตี้เขาเจาะมาจากบริษัทก็จะเป๋นแบบนี้เลยเจ้า ปลูกได้ทั้งกระเทียมและก็หอมหัวใหญ่นะเจ้า บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเปิ้นมีขายก่อนะเจ้า มีคนทักมาหลายถามว่ามันขายตี้ไหนเนาะ พันก็บ่ฮู้เจ้า เสร็จเรียบร้อยพันก็จะขึ้นมาเอากระเทียมตี้สมุนิมเปิ้นแกะไว้นะเจ้า เดี๋ยวสุพรรณจะเอาไปปลูกเนาะเจ้าเนาะ หอมนี่ก็สุพรรณก็บ่ได้แกะเด้อเจ้า กู้ปี๋นะ สมุนิมเปิ้นจะเป๋นคนแกะไว้นะเจ้า พันก็มีหน้าตี้ปลูกอย่างเดียวนะเจ้า เมื่อวันมาเดี๋ยวนี้แต่ก็ฮ้อนนะละเจ้า แต่ว่าบ่เถิงกับฮ้อนนักนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างว่าเริ่มเย็นแล้วนะเจ้า สุพรรณก็เลยเอาฮ่มมาตวย โอ้ ก๋างไปก๋างมาฮ่มมันหักเนาะเจ้าเนาะ ก็เลยก๋างบ่ได้ ก็เลยเอาหมวกมาซุบเอานะเจ้า หมวกนี่ก็เป๋นหมวกสานนะเจ้า ซื้อมา โอ้ หลายปี๋แล้วนะเจ้า สุพรรณก็ทำก๋านปลูกกระเทียมไปเรื่อยๆ นะเจ้า กระเทียมหอมเตียมนี่ก็ปลูกบ่ยากเจ้า ก็เอาตังส่วนก้นมันนะเจ้า ปักลงขี้ดินนั่นนะเจ้า บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ใส่แกบ บ่ได้ตั้งลุงเจ้า สมัยก่อนอยู่บ้านเฮาถ้าเกี่ยวข้าวนาออกจะปากั๋นตั้งลุงแล้วปลูก แล้วก็เอาแกบ บางเตื้อก็เป๋นขี้หมูแห้งนะเจ้า เอาพอกตังบนเนาะ ต๋อนนี้สุพรรณมาอยู่ตี้ประเทศเกาหลี สุพรรณก็ได้มาเฮียนฮู้เจ้าว่าก๋านปลูกกระเทียมเขาปลูกกั๋นแบบนี้นี่เองนะเจ้า บ้านเฮาบ่ได้ไถบ่ได้หยังเนาะ กองเอาข้าวออกก็ตึงว่าตั้งลุงใส่เลยนะเจ้า ถ้าไถพรวนดินดีๆ มันก็จะเยียะหื้อดินนุ่มดินพรวนเนาะ ขึ้นแป๋งเหียนะเจ้า จับเสียบจับเสียบกำเดียวก็แล้วละเจ้า บ่ต้องได้เอาแกบเอาหยังใส่หื้อยากเลยนะเจ้า ถ้ามีพยางค์คลุมก็เก็บความชุ่มชื้นในดินได้ตวยนะเจ้า เยียะหื้อหอมของเฮางอกงามนะเจ้า แล้วก็หญ้าก็บ่ใค่ปอหลายตวยเจ้า ก็มีเหมือนกั๋นนะ เพราะว่าก่อนตี้จะปลูกทุกครั้งก็ได้คลุมยาหญ้าเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยสุพรรณก็จะเอาขี้ดินนะเจ้า เข้าถมนะเจ้า บ่หื้อลมปั๊ดลมปือนะเจ้า ขอบคุณนักๆ หลายๆ ตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมเน่อเจ้า